สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยครับกับโอเคฟินนะครับวันนี้ก็จะมาให้ความรู้ พี่น้องเกษตรกรนะครับเกี่ยวกับการทำเขาลูกวัว นะครับการทำเขาก็มีหลายวิธีนะครับหลายวิธีไม่ว่าจะเป็นการจี้ด้วยความร้อนนะครับที่นิยมนะครับก็จะมีจี้ด้วยความร้อนการสูนเขาโดยการทาครีมแล้วก็การขุดเขา นะครับที่นิยมกันตอนนี้เยอะๆก็คือการสูนเขาและการขุดเขา นะครับการสูนเขานี้ก็ทำง่ายสะดวก นะครับไม่ไม่ทรมานลูกวัวมากก็ทำกับวัวที่อายุน้อยๆนะครับส่วนใหญ่ก็อายุประมาณไม่เกินยี่สิบวัน หรือไม่เกินหนึ่งเดือนแล้วแต่ชนิดของครีม ที่เอามาสูนเขาขั้นตอนวิธีทำก็มีอยู่ใน YouTube โดยทั่วไปนะครับก็สามารถเข้าไปดูได้ ส่วนเรื่องการขุดเขานี่อันนี้สำคัญเพราะอะไร มีพี่น้องเกษตรกรหลายคนประสบปัญหาเรื่องพอขุดเขาเสร็จแล้วมีปัญหาเรื่องการรักษาต่อเนื่อง ที่ยาวนานเพราะว่าแผลอักเสบ เป็นหนองมีหนอนอะไรพวกนี้ นะครับดังนั้น เราต้อง เลือกอายุที่เหมาะสมในการขุดเขาวันนี้ผมจะเน้นเรื่องการขุดเขานะครับเรื่องการสูนเขาก็ไปไปดูในคลิปต่างๆได้ แล้วก็ข้างขวดครีมสูนเขายี่ห้อต่างๆมันก็มีขั้นตอนวิธีทำชัดเจนอยู่แล้วเราก็ทำตามขั้นตอนนั้นก็เข้าไปดูที่คลิปในช่องโอเคฟินนะครับทำไว้เยอะ หลายคลิปด้วยกันเรื่องการสูนเขานะครับส่วนการขุดเขา อายุลูกวัวที่เหมาะสมในการขุดเขา แนะนำที่อายุ สองถึงสาม เดือน ทำไมต้องทำที่อายุน้อย สองถึงสาม เดือนเพราะว่า แผลจะได้หายเร็ววัวไม่ต้องทรมานมากนะครับแล้วก็แผลจะหายเร็ว นะครับเพราะอายุขนาดนี้โคนเขายังไม่ได้เชื่อมกับกะโหลก นะครับเวลาทำ เสร็จ นะครับพอแผลแห้งอาจจะมีตกสะเก็ดบ้าง อาจจะฉีดแค่สเปรย์รักษาแผลเล็กๆน้อยๆวัวก็หายบางตัวแทบไม่ต้องรักษาเลยอย่างเช่นอยู่ที่ฟาร์มเราเนี่ย นะครับเราทำที่ตอนอายุสองเดือนนะครับ บางทีแทบไม่ต้องตามรักษาอะไรยากเลยพอสะเก็ดมันหลุดมีเลือดซึมนิดๆแล้วก็พ่นสเปรย์สองสามครั้งก็หาย แต่ปัญหาที่พบคือพี่น้องเกษตรกรหลายท่านไปขุดเขาวัวที่อายุ เจ็ดแปด เดือนเก้าเดือนอย่างเงี้ย นะครับซึ่งอายุขนาดนี้นี่ โคนเขามันอ่ะมันมันเชื่อมกับกะโหลกแล้ว นะครับเวลาขุดออกมาปุ๊บพอแผลหลุดกลุ่มเขาที่เชื่อมกะโหลกมันก็หลุดเป็นรูแผลหายช้าหายยากต้องรักษาทั้งฉีดยาทั้งพ่น บางทีเป็นหนอน แมลงวันไปไข่ใส่เป็นหนอนอู้รักษายาวนานมาก นะครับเสียค่ารักษาเยอะเยอะกว่าค่าทำเขาอีกครับ แล้วก็วัวก็จะทรมานบางตัว แผลลึกลงไปนะครับ เป็นรูเข้าไป จนถึงสมอง นะครับรักษาหายแต่บางทีก็ยังมีรูเล็กๆแล้วก็น้ำจากสมองก็จะไหลซึมออกมาตลอดเวลาอันนี้ต้องมาทำการผ่าตัดแก้ไขใหม่ ต้องเสียเวลาเสียเงินอีกเยอะ ฉะนั้นก็อยากขอแนะนำพี่น้องเกษตรกรในการทำเขานะครับขุดเขาเนี่ยอย่าไปรอให้วัวอายุเยอะๆเจ็ดแปดเก้าเดือนค่อยไปทำนะครับแนะนำที่อายุที่เหมาะสมคือสองเดือนสามเดือนเนี่ยรีบทำเลย นะครับบางคนคิดว่า วัวอายุน้อย ทำให้เวลาขุดเขาแล้วหัวจะไม่สวยเราก็สามารถปรับแต่งได้ตั้งแต่อายุน้อยๆนี่แหละครับสองเดือนสามเดือนเราแต่งได้แล้วเราจะทำเป็นทรงไหน เป็นทรงให้หัวกลมหรือจะทำทรงให้หน้าเหมือนตัวผู้เราทำได้หมด นะครับอันนี้ก็ฝากพี่น้องเกษตรกรด้วยนะครับให้เลือก อายุที่เหมาะสมในการขุดเขาเพราะว่ามีพี่น้อง เอฟ ซี หลายท่านโทรเข้ามาเรื่องปัญหานี่แหละครับหลังขุดเขาเนี่ย บางตัวอักเสบติดเชื้อไข้ป่วย นะครับบางตัวมีน้ำซึมออกมา รักษาจนหายแล้วแต่ยังมีรูแล้วยังมีน้ำจากสมองซึมออกมา การแก้ไขต้องผ่าตัดใหม่นะครับต้องอุดรู นะครับวันนี้ฝากพี่น้องเกษตรกรนะครับเป็นความรู้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงแค่นี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ